สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ เรื่องความสวยความงามนะคะ เป็นเรื่องที่เราขาดไม่ได้นะคะ เราต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ กินง่ายมาก เปิดฝาอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะมีช้อนให้เรา ทานสองช้อนเช้าแล้วก็สองช้อนก่อนนอนนะคะอ่ะเดี๋ยวนะทำให้ดูนี่ นี่นะคะ ง่ายมากเลย แล้วผงของเขาเนี่ยนะคะละเอียดนะคะ ละลายง่ายไม่คาวด้วยนะคะ ไม่อ้วนไม่มีน้ำตาล ไม่มีแป้ง สามารถทานได้ทุกๆวันเลยนะคะ อยากให้ทุกๆคนลองชิมอ่ะ เปิดใจนะคะ เพราะว่าของเขาดีจริงๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ที่สำคัญต้านฝ้าค่ะ เซลล์ของเราเนี่ยมันเสื่อมไปทุกวันใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอะไรที่จะมาช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแข็งแรงนัทเองเนี่ยทานทุกวันเลยนะคะ ทานเช้าแล้วก็ทานก่อนนอน ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่ามาดูคลิปนัทนะคะ โปรโมชั่นเขาจัดรอไว้แล้ว ใกล้จะปรับราคาแล้วนะคะ รีบสั่งกันนะคะ อยากให้ทุกๆคนสวยเหมือนนัทค่ะ